สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ วันนี้ก็เจออะไรน่าสนใจก็คือ นี่ครับ ท่าอากาศยานนะครับเขามีรถ แอร์บัสเอ้ย แอร์พอร์ตบัสกลับมาอีกครั้งนะครับ อันนี้ เอ หนึ่ง Express Bus ดอนเมืองนะครับ สามสิบ บาท ออกทุก สิบสอง นาทีนะครับ เอ หนึ่ง ก็จะไปท่าอากาศยานดอนเมืองจตุจักรหมอชิตใหม่นะครับนี่ฮะจตุจักรหมอชิตเที่ยวแรก เจ็ดโมงครึ่งเที่ยวสุดท้ายเที่ยงคืนครับ แล้วก็มีไป บี ที เอส นะครับ จะเป็น เอ สอง นี่ครับ เอ สอง ก็จากจตุจักร บี ที เอส นะฮะ อ่าไม่ใช่ครับ บี เอ สอง นี่จะเป็น ท่าอากาศยานดอนเมืองอนุสาวรีย์ชัยนะครับออกทุก สามสิบ นาทีนะครับ ราคา สามสิบ บาทตลอดสาย นะฮะนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับ นี่อยู่ที่ประตู ห้า ระหว่างประตู ห้า กับประตู หก ขาออกนะครับผู้โดยสารขาเข้านะฮะ แล้วก็บนรถก็จะมี ก็จะมี Wi-Fi บริการฟรีนะครับโดยบริษัทแพนบีครับ เอ สอง ก็ขึ้นที่นี่ใช่ไหมครับ
ที่นี่ค่ะ
อ๋อ เอ สอง นี่ไปอนุสาวรีย์
ค่ะ
แล้วอันนี้ไปจตุจักรกับ บี ที เอส
ค่ะ
อ๋อครับ
แต่อนุสาวรีย์ชัยจากแยกเอสองก็ผ่านเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับครับ นี่ครับรถมี Wi-Fi บริการนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่จัดบริการมาใหม่เพราะว่าหายไปหลายปีผู้โดยสารก็ถามหานะฮะผมมีเพื่อนต่างชาติเขาถามหาว่า ไม่มี แอร์พอร์ตบัสเหรอนะครับตอนนี้กลับมาบริการอีกครั้งนะครับ สามสิบ บาทนะครับ ก็เก็บข้อมูลการเดินทางมาฝากกันพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ